สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันกับ One Piece Fighting Path นะครับผมก็ วันนี้เป็นวันแรกนะครับผมวันที่ 26 เดือน 9 นะครับผมก็ ตัวละครมาใหม่ก็คืออินุอาราชินะครับผมหนึ่งในปอกเก้าดาบแดงนะครับผมก็ ล็อกอินครบ 14 วันก็จะได้ของตามที่ผมเคยบอกไปหลายครั้งนะครับผมกิจกรรมเริ่มวันที่ 26 แล้วก็จะไปสิ้นสุดอีกทีวันที่ 23 เดือน 10 นะครับผม ก็เวลาประมาณเที่ยงคืนอาจจะมีการคลาดเคลื่อนเวลาในบ้านเรานะครับผมก็ ลองดูรายละเอียดให้ดีกันแล้วกันนะฮะก่อนที่จะสุ่มนะครับ โอเคก็ดูเหมือนจะมีการอัปเดตด้วยนะครับผมแต่ว่า โหมดเนื้อเรื่องก็ยังไม่มานะครับผมตอนนี้ผมกลับมาอยู่หมู่บ้านบ้านเกิดลูฟี่อ่ะนะครับผมอ้าวชิบหายกูไม่ได้จะกดคุย นะฮะ <coughs> ดูเหมือนมันจะมีการอัปเดตใหญ่เข้ามาก็ไม่รู้มีอะไรบ้างนะฮะเพราะว่าดูเหมือนว่าผมจะได้ ผลทองมา200ผลด้วย นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะผมถ้าเสียงผมเป็นไรไปนะเพราะว่า ตอนนี้ผมเหมือนหวัดลงคอนะครับผมแล้วก็พูดไปก็เจ็บหน้าอกหน่อยๆนะฮะ ก็ช่วงนี้ก็ฝนตกอยู่ แบบตกบ้างไม่ตกบ้างคาดเดาอากาศไม่ได้นะครับผมก็รักษาสุขภาพด้วยแล้วกันนะครับ <coughs> นี่พูดไปผมก็รู้สึกเหมือนจะหอบๆเหมือนกันนะเพราะว่า โดนไข้หวัดเล่นงานนะผมไม่รู้ว่าเป็นไข้หวัดหรือว่าเป็นเพราะอะไรกันแน่นะฮะ โอเค ตอนนี้กิจกรรมของชิกิยังอยู่นะผมก็ กิจกรรมเริ่มไปเมื่อวันที่19เดือนนี้นะผมแล้วก็จะไปหมดอีกทีวันที่22เดือนหน้านะครับผมก็ผมลืมผมไม่รู้ผมบอกคุณผู้ชมเมื่อคลิปที่แล้วไปหรือยังนะครับผม ก็ถ้าใครชอบชิกิก็มาลองสุ่มดูกันแล้วกันนะฮะถ้ามีผลทองเยอะพอสมควรนะ โอเค ไปเราไปเริ่มดูตัวอินุอาราชิกันดีกว่านะครับผมเพราะว่า ผมแปลกใจนะว่าทำไมมันถึงให้อินุอาราชิมานะผมเพราะว่า กว่าอินุอาราชิจะมีบทจริงๆเนี่ยก็เริ่มก็ล่อไปเกือบที่จะ ช่วงสุดท้ายของภาควาโนะแล้วด้วยนะฮะแต่ว่า มันก็ไม่แปลกหรอกเพราะว่าคราวที่แล้วมันเป็นอุนติใช่ไหมพอมันเป็นอุนติอะไรอย่างนี้เนี่ย ตัวละครที่แบบว่าเป็นตัวละครที่มีบทในช่วงท้ายเนี่ยส่วนมากมันก็จะเอามาในช่วงนี้แทนนะครับผม โอเค ปุ่มนี้มันอะไรวะ โอเคไป เดี๋ยวเรามาดูอินุอาราชิกันนะครับผมว่า เผ่ามิง ราชาหมาป่าตัวนี้เนี่ย มีความสามารถอะไรบ้างนะครับผม ไป เราดูวิธีการกดปุ่มคอมโบก่อนนะเพราะว่าผมก็ไม่แน่ใจแหละว่า มันอะไรยังไงบ้างนะครับ <coughs> ต้องบอกว่าอินุอาราชินี่สูญเสียขาไปนะครับผม เพราะสูญเสียขาไปกับการพวกที่โดนพวกเผ่า ไอ ไคโดทรมานนะฮะ
このまま進め。
คือต้องบอกว่าเผ่ามิงอ่ะมันมีความสามารถเรื่องด้านพลังงานไฟฟ้านะครับผม คือผมไม่แน่ใจว่าเนโกมาบูชิมีความสามารถนี้ด้วยหรือเปล่า เพราะว่า ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยแครอทมันก็ใช้ท่านี้เหมือนกันนะฮะ
このまま進め。
สมก็เป็นปอกเก้าดาบแดงนะครับผม โอ้กลายร่างเป็นร่างซูลองนะฮะ <coughs> เจ๋งเว้ย นะถึงมันจะเป็นร่างซูลองแต่ก็ยังขาขาดอยู่ <coughs> ผมขออภัยเรื่องเสียงนะครับผมเสียงผมอาจจะแบบลงคอหน่อยนะฮะ
ウロラも気づいていたか。
สังเกตว่าพอเป็นร่างซูลองแล้วเนี่ยจะไม่ใช้ดาบนะผมจะใช้เป็นกรงเล็บแทนนะฮะ
全てのミンク族の
โอเคกลับร่างเดิม โอเคดูท่าใหญ่ครับ อ๋อท่าใหญ่ไม่ว่าจะอยู่ในร่างไหนก็จะเป็นร่างซูลองนะฮะ ท่ายิงไรเดอร์คิกว่ะ นี่ลุยดิกลายร่างซูลองเลย จะสู้กับพวกนี้มันต้องเล่นร่างนี้
ウロラも気づいていたか。
โหแม่งโหดใช้ได้เว้ย
このまま進め。
ผมว่ามันสวยนะ เพราะว่าร่างซูลองของเผ่ามิงทุกตัวแม่งจะมีความสวยในตัวของมันนะครับผม อย่างแครอทอะไรพวกเนี้ย เป็นแม่กระต่ายแบบสาวเลยอะจาก กระต่ายเด็กกระโปโลอะเป็นกระต่ายแบบกระต่ายสาวผมยาวเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวดูดิว่า PVP กับใครนะครับ PVP กับลูฟี่นะฮะ เฮ้ยทะลึ่งเลยเด็กเป็ด ไอเด็กน้อย ไอสัตว์หมายความว่าไงเนี่ยตัวกูมา ไอ้เหี้ย โอเคพระจันทร์เต็มดวงมึงโดนกู คือเผ่าซูลองมันจะมีข้อเสียเปรียบตรงที่ว่าร่างนี้จะใช้ได้ตอนคืนพระจันทร์เต็มดวงเท่านั้นนะฮะ ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ย <laughs> ร่างกายก็จะกลายเป็นเหมือนแบบเป็นเผ่ามิงธรรมดาทั่วไปเงี้ย ทะลึ่งไอ้สัตว์ไอ้เด็กน้อย
ユドラも
Rider Kick ไอ้เหี้ยตายเปล่าวะ เฮ้ยนิดนึงนิดนึง ไอ้เหี้ยเอ้ยเวลาจะหมดไอ้สัตว์
ユドラも気づいていたか。
พ่ายแพ้คุณผู้ชมฮะเอาอีกทีนึง ไปเสียเวลาตอนนี้มันแม่งชอบใช้ท่า เนี่ยใช้ท่าอย่างเงี้ย แม่งชอบใช้ท่าล็อกเก็ตอะไรของมันก็ไม่รู้ดู เอาเข้าไป ไอ้เหี้ยเอ้ย ดูมันเริ่มมาก็โดนแกตลิงโอ้ยตายตายตาย
話は
มองไม่เห็นว่าพอตัวใหญ่แล้วมองอะไรไม่เห็นเลย
ユドラも気づいていたか。ユドラも気づいていた。
มาดิ เฮ้ยอะไรมึง
すべてのミンク族もいか。
ไอ้ที่มันชอบใช้ท่าสวน ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตแล้ววะ
犬スパイヤー。
จุ่ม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  ไม่ตายไอ้เหี้ยมึงขี้โกงไอ้สัตว์ โอเค <coughs> ก็
このまま進め。
อินุอาราชิเป็นตัวสายสีเหลืองนะครับผมก็สำหรับใครที่ ขาดกำลังสายสีเหลืองอยู่ก็สามารถมาจับจองได้นะสำหรับตัวอินุอาราชิผมว่าแม่ง skill มันใช้ได้แหละเพราะส่วนใหญ่ มันมีสองร่างนะครับผมถ้าเป็นร่างแรกเนี่ยก็จะเป็นเหมือนการใช้ดาบซะส่วนใหญ่นะครับผมแต่ว่าถ้าเป็น ร่างไฮซูลองเนี่ยก็จะกลายเป็นร่างที่ใช้กรงเล็บซะส่วนใหญ่นะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดู <coughs> เวอร์ชัน AI บังคับกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เอาไหนดีวะ <coughs> ไปอินุอาราชิลุย ดูซิจะเป็นยังไงบ้างนะครับ พูดไปก็คันคอไปนะ เพราะว่ามันเหมือนมันหวัดมันลงคอ เชื้อมันลงคอนะฮะ
受けて立とう。
นี่เป็นเวอร์ชันแบบ AI บังคับเองนะฮะ
このまま進め。出せ。
นี่สังเกตมันไม่ได้ใช้ร่างซูลองเลยนะ
決着をつけようぞ。
เจอโอคิยินะครับ
あらら、とうとうここまで。
เออ
このまま進め。
เออเฮือเรียบร้อย
話は分かった。
<coughs> โอเค ก็คงจะประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับอินุอาราชินะครับผม ก็หนึ่งในปอกเก้าดาบแดงที่ยังมีชีวิตอยู่นะฮะ แล้วก็ ถือว่าอาจจะได้เห็นบทบาทเขาในเกมในช่วง ศึกโอนิงาชิมะนะครับผมที่จะใกล้เข้ามานี้นะครับผมก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับผมหวังว่าจะชอบและสนุกกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยกันแล้วกันนะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าหรือว่าจะเป็นคลิปอะไรยังไงก็ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะฮะ โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ